ชิมน้ำแต่น้ำต้องเข้มข้นนิดนึงนะคะ เพราะพอมีขนมจีนมันจะอันนั้น
โอ้ อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว
<laughs> ยิ้มหน่อยสิคะ <laughs>
อร่อยอ่ะ ขนมจีนนี่ไม่ต้องตามแต่คุกๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เห็นไหมอร่อยไหมถูกปากไหม
อร่อยแล้ว
อืม
ขนมจีนต้องใส่หมดปะ
ลูกจะกินหมดไหม
เอาใส่แค่นี้ก่อน
จ้า
แต่ก็
เราก็กะตามที่เรากินเนี่ยแม่มีที่คีบให้อยู่ กะตามเราทาน
ใส่หมดแล้วก็ได้เพราะว่า ก็เก็บไปได้อยู่
อืมจริงเหรอ <laughs> เอาตามลูกกินนะจ้า
แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย
จ้าสวัสดีค่ะมาค่ะส้มตำค่ะได้มะเขือเทศสดๆค่ะลุสทเบก้าขนมจีนค่ะ อีสานนูดเดิลนะ นี่แหละลูกชอบแบบไหนใส่เลยเก่งมากเลย <laughs> มาค่ะกินส้มตำค่ะ ฝีมือพี่ MK
ได้แล้ว
ชิมรสอีกไหมคะชิมรสอีกไหม นี่คุณแม่เตรียมจานไว้ให้ นี่คุณแม่เตรียมจานไว้ให้
ก็ได้
จ้าชิมก่อนก็ได้นะคะลูกเพราะเราจะได้ปรุงได้ นี่เป็นรุทเบก้า
เผ็ดขึ้นมาละ
<laughs> เผ็ดแล้วเหรอคะลูกแสดงว่าพริกที่เพื่อนบ้านเอามาให้ก็โอสิคะลูก
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่าอันนี้โอเคอยู่ไม่ได้อันนี้มาก ไม่อยากทำหวานมาก
ไม่อยากทำหวานมากถูกต้องแล้วลูก อย่าทำหวานมาก อันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้จะเทเลยเหรอคะเทเลยเหรอคะ <laughs> มือจับครกมือจับ ครกไม่ไหวเหรอคะเนี่ย <laughs> อร่อยขูดครกนี่แหละลูกของแท้
มาก็เลย
อร่อยชัวร์นะ เอาส้อมมาลองชิมไหม หรือว่าอันนี้ชิมได้ อ่ะชิมโชว์สิ
เอาส้อมมา
<laughs> สดๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำสลัดด้วย ทำรูทเบก้าด้วย ตำขนมจีนด้วย อ้าว <laughs> ว้าว อือหือ เป็นไงคะ ฝีมือตัวเองดีไหม เห็นไหม ได้กินรสชาติที่ชอบที่ใช่เห็นไหม อร่อยกว่าคุณแม่ทำให้อีกใช่ไหมคะ ว้าว ชิมน้ำ น้ำอยู่นี่ น้ำอยู่แก้วนี้ <laughs> ว้าว <chuckles> โอ้ถูกใจเลยใช่ไหมลูกสดชื่นเลยใช่ไหม
เผ็ดอยู่
เผ็ดโอ้โห อ่ะโชว์จานไหวไหม เพื่อนๆมา enjoy ขยับนิดนึง <laughs> เอ๊ะเอาถาดมะเขือใส่นิดนึงเอามะเขือเลื่อนไปหน่อยอ๋อไม่ได้เลยลูกงั้นเอาแต่พริกนะคะ นี่ enjoy ค่ะ ตักชิมสิตักเส้นสิ
โอ้ ย
ไม่ใช่ตักเส้นยาวๆโชว์เพื่อนๆสิโอ้นี่โอ้ย <laughs> พริกยังเป็นเม็ดอยู่เลยลูกสาวฉัน <laughs> มาค่ะ มาค่ะ <laughs> ว้าวอ่ะโอเคค่ะ thank you เพื่อนบ้านนะคะ ทั้งมะ